ผู้ฟังเอ๋ย บ่บัวสีนับแต่มาอยู่ยังเขตถิ่นขั้นเมืองหลวงแสดงบ่เคยเครื่องแนวใดสี่ห่างให้ไกลเยิน เฝ้าเรื่องเงินคำแก้วมีแต่ตัวเอาน้ำแม่ซะแล้วพากันหาเที่ยวดินกินแก้มเที่ยวผู้สาว
เสียงก็เสียงคนๆบัดนี้พี่น้อง
บัวสี
โอ้ยอย่าเด้อ ผมจะว่าเป็นอีเมียเด้อ ผู้ใดน้อมาเอิ้นบ่สีบ่สีอยู่บัดนี้เป็นมาเทิงอยู่เด้อ
ลา
เอ้า แม่ แม่ เอาแม่คือสะพะจังสิล่ะ
แม่เบิดต้นเบิดโตได้ลูกเอ้ยเงินสิซื้อจังกินก็เบิด แม่คือโนดเจ้า แม่ก็มาหาเจ้าตัวลูกว่าเจ้าหังเจ้ามี อยู่เมืองเวียงจันทน์ชามเจ้าเฮียนเจ้าจบแล้วบ่รู้
แม่ จบเจ็บอีสังบ่สีบ่ท่านได้จบได้เจ็บดอก
จังเลยจะ
บ่สีโทรหาเจ้า เขียนจดหมายไปหาเจ้าไว้เจ้าฝากเงินมาให้ใส่ล่ะเจ้าเอาเงินมาให้บ่ล่ะสิไปจ่ายค่าเทอมเพิ่นนี่น่ะ
สิไอแม่เอามาแต่ใส่ลูก แม่ขายให้เจ้าเบิดแต่นี้ควายหัวใจเขา ให้หน้าตากาแม่กัดไทยจนเบิด แม่บ่มีบทเพิ่งพาอาศัยแล้ว แม่คือโหดเจ้า เมื่ออยู่น้ำแม่แล้วลูกเนาะ
แม่ หมายความว่าแม่บ่มีหยังติ้นบ่มีจะจีบเลย
เงินก็บ่มีพอกิน แต่ขี่รถมาแม่ก็ยังยืมเงินบาทมาลูกหลาน
แม่คันแม่บ่มีเงินแม่มาอีหยัง แม่ไปกู้ไปยืมเพิ่นอีสังเนี่ยนี่มาหาคอยเฮ็ดหยังบ่มาก็ได้ดอก
แต่แม่คือโหดเจ้าตัวลูกแม่จังมา
โอ้ยสิรอดข่อยอีหยังสิรอดก็อดเอาเด้อล่ะซ้ำเสียบ่ฮอดเวียงจันทน์มันบ่แม่นไก่เด้แม่
น้ำแม่ แม่บ่มีผู้ใดเนี่ยมาอยู่น้ำแม่แล้วล่ะลูก
เอาแล้วล่ะอีลาวดีไปไสซะนะ
อีลาวดีมันก็หนีจากแกนะลูกมันไปอยู่น้ำผัวมันเด็กลูกละ
ฮะ
มันบอกว่าแม่พ่อนี่มันหนีไปอยู่น้ำผัว
หมายก็ว่าน้องสาวข่อยอีลาวดีแรงน้ำผู้บ่าว
เอ็นนะลูก
เออแม่มันคักบัดนี้
แม่บ่มีไผแม่เจ้าแม่ยัง
แม่ เอาจังสีสาแม่
เมื่ออยู่น้ำแม่ลูกเมื่ออยู่น้ำแม่
เออบ่สีเสียเมื่ออยู่ดอกแม่ เดี๋ยวนี้หั่น บ่สีว่าให้แม่กลับเมื่อก่อนสารเอาแม่เนาะบ่สีเสียเมื่อน้ำหลังดอกแม่
แม่จะให้เจ้ามาอยู่แล้วเมื่อพบกันกับแม่
อยากได้จักได้ ข่อยเรียนบ่ทันจบแม่ข่อยจบแล้วข่อยสิกลับหรอกเนาะแม่เนาะ
บ่เฮียนหรอกลูก
โอ้ยเสียงเดือนมากเลยนะ
บ่เฮียนหรอกลูกบ่เฮียนหรอกมาอยู่กับแม่สา
เอา
บ่จบขยาลูกพ่อเรียกสำ
ที่พ่อจังไหนล่ะ
อ่านออกเขียนเลยก็มาอยู่น้ำแม่สา
กับบ่เป็นแม่ที่ล่ะอยากให้ข่อยเฮียนอยากให้ข่อยห้ำมาเฮียนป่านนี้ขึ้นเฮือแล้วสิลงได้จังไดล่ะแม่
โอ้ลูกพ่อเนี่ย เอาสิยันไปเงินกับผมมีที่ส่งเสริมเจ้า พ่อเรียกทำนี้ลูกหลาน
แม่ เว้าอยู่นี่จะให้เจ้าก็บ่ยอมเมื่อติ
โอ้ยแม่อยากไปเจ้ามือ
โอ้ยอย่าฟังมาเด้อเฮ้ยเด้อเมียขึ้นมาเนี่ยข้อขาดข้าข่อยตัวแล้วว่าบ่มีแม่
แม่เจ็บอดอดเอ็ดเอ็ดตีละละมั้งแม่บ่มี
แม่ แม่กลับเมื่อก่อนได้ไหมเนาะกลับเมื่อสามแม่เนาะแม่แม่
โอ้ แม่บ่เมื่อหรอกลูก
เนี่ยข่อยยังว่าเมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่ออีหยังคือเว้ายากเว้าซ่าเทีนี่เหรอ
โอ้คือว่าแม่
โอ้ย
เจ้าบ่อีดูแม่บ่รู้ไก่ปานใดแม่ก็มา
โอ้ยเจ้ากระไดคือเว้ายากเว้าซ่าเด้อโอ้ยเดือนมึงอย่าขึ้นมาเด้อเฒ่าเด้อ
ไก่ปานใดแม่ก็มา
ข่อยบอกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนแม่เจ้าสิมาเห็นหยังเดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้ลูกเจ้าคือว่าที่แม่ลูก
แม่ฟังข่อยเว้าดีๆเด้อเว้าอยู่นี่เจ้าบ่มักดีติข่อยยังว่าให้เมื่อให้เมื่อให้เมื่อ
เจ้าบ่อีดูแม่บ่
สิมานั่งไปหาสิแตกอีหยังให้เฒ่า
แม่บ่มีไว้
แม่ฟังสอนข่อยเด้อฟังปากข่อยเว้าดีๆเด้อบัวสีมาในเมืองนี่นะเอาเงินเอาคำมาบ่ได้เฮี้ยนที่เจ้าคิดดอกแม่เงินคำกับแก้วที่ข่อยเอามาเงินเป็นร้อยล้านข่อยก็ไม่ได้ไปกินไปเที่ยวไปผู้สาวแล้วซ้ำหนังตอนนี้ข่อยนั่นเอาเมียเหรอแม่ถ้าเมียข่อยไม่เห็นมาแม่ข่อยสภาพจังซี่
เจ้าก็พูดกับแม่
เสื้อขาหน้าผ้าขาหลังแบบนี้เขาจะห้ามข่อยได้บ่แม่ขับเมื่อ
โอ้ยลูกแม่
ใจใจใจให้แม่ก่อนนี่
ละแม่ ท้องมีสิว
ไปเอาเมื่อก่อน
คนว่าพ่อ
ตอนนี้มันบ่สบายใจนะตอนนี้ให้
เต้นถือโลกกูกอดหัวฉันเป็นละโค
เออเจ้าสบายอยู่ข่อยบ่สบายแม่มานำ ไปเมื่อไปเมื่อก่อน
โอ้ ยพ่ออยากให้อยากออกฟังลูกว่าบักคือพันเอลูก
บ่ได้ฝันได้เป็นดอกแม่นี่คือความจริงเนี่ย
ลูกแม่เอ้ยแม่อยากเสียใจบ้านลูกตาใจเบา
บ่มีผีมีเผือมีอีหยังผีสางล้างไม่หยังบ่ได้มาสิงข่อยดอกข่อยเป็นแนวนี้ตั้งแต่ไหน
ละแม่เกิดมารอจนเธอลู แม่เอ้ยแม่เกิดมาน้อจนเฒ่าบ่เคยเห็นเป็นตาไหนเป็นตา
แต่คู่ตีว่าผีอย่างมาสิงข่อยไหมผีเงินผีข้ามนี่แหละมาสิงข่อยเจ้าผมมีเงินให้
ลูกแม่เอ้ยสักดีดีอยู่บ่ลาแถวพาเอาเรียน
เป็นหยังก็เสียสติบ่ดีไง
ละพอเลยพาลูกเผาจนว่าแม่น้ำตาตกเลโล
จะฟังมากเลยเรื่องเด้อ
ลูกแม่เอ้ยเจ็บแล้วหัวปานแอมเสียบแพ้เลือดอา
เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนไปไปไปแม่เมื่อไป
แม่
ไปบ่เมื่อจังไหนเมียข่อยเสียมาเห็น
น้ำตาไหลลงพื้น
คือว่าอยากว่าซะแต่ไม่เหรอ
น้ำตาไหลลงพื้นมายืนซื้อจนข้าว
ว่าตายอยู่เฮือนข่อยเด้ออยากตายก็ไปตายอยู่บ้านเขาคนเด้อ
ลูกแม่ลูกแม่เอ้ยบ่ยีดูน้องแม่แก้วมาเจ้าให้คอย
แม่
แม่แม่นี่นะแม่นี่ฮักลูกน้อยจากไรดวนละน้องมา
แม่ฮักบ่สีแห้งดีแม่
แม่จะลูกลูกแม่เอ้ยมีแล้วไรเลยเนาะแม่ก็ขายจนมืดเลือดตัวละหัวคุยเลยเงินคำมือแม่กาดแม่กาด
ขายขายกันเองพี่อยากขายอยากส่งข่อยห้ามข่อยเฮียนหวังอยากให้ข่อยนี่เป็นเจ้าเป็นนาย
ลูกแม่เอ้ยขายให้ตรงไหนที่ขายจนเบิดโหทุกดินผู้ตาลอยทางกัน
บอกอยู่นี่เจ้าสิมาท่วงสิหาแม่เจ้าสิมาท่วงสิแม่ฮะอีห่าเฮ้ย ตีนใส่ซะบ่เนี่ย
ลูกสร้างเราเจอ
เป็นอย่างสิหมอบอกเลยเนี่ย ก็แม่ผมไม่เงินให้ข่อย
ลูกแม่
ข่อยสิอยู่ข้างในแม่
ลูกสร้างเราเจอที่บอกกับแม่บนสงสารบ่แพ้ลูก
เสียงก็สงสาร
ลูกแม่เอ้ยแม่กันทานไปหาบาไอ้ดีดูเด้อ
ไปเมื่อไปแม่เมื่อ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 
กา
ข้าไปอีหยังฮะข้ามาอีฮะฮะ ฮะข้ามาอีหยังฮะ โอ้ย ไป
กาเพราะตีนมุตะคุย
เด็กจะหนาผมคือใส่ลงหำด้วยแม่เด้อ ว่าสิบอกเจ้าเด้อ โอ้อีนี่
กาเพราะตีนมุตะคุย อีดูแล ผู้เป็นแม่ ผู้เป็นแม่
เจ้าไม่เงินให้ข่อย แต่เจ้ามีก็สีดูเจ้าอยู่ดอกแม่
ลูกแม่
แต่จะมาสภาพของเสีย้
เอ ยไล่เมีย
พวกขี่คนก็บ่สนหลาย
นี้หรือหมด ลูกแม่เอ้ยไล่เมียนี้ลืมแม่ แม่ตกทุกข์เลย
เมียเขาไปหาลูกสาวแม่หมดไป อีลาวดีลูกสาวลาเจ้าหง
หัวตา
มาคอยเห็นหนัง
ลอย บ่อยดูแม่ลง ลูกแม่ เอ้ยลูกแม่
นี่แม่ แม่ฟังข่อยบอกดีๆนะ
อยู่กับ
ท่านว่าแม่บ่มีเงินมีทำให้ข่อย แต่เสิร์แม่กับเมื่อบ้านเก่า
แม่
แม่บ่ต้องมานั่งข่อย ข่อยอยู่พี่
อยู่กับแม่ที่ลูกเอาแม่มาอยู่นำนะ
กว่าเจ้าเจ้ามึงอยู่น้ำหยังแม่ ท่านเจ้ามาอยู่น้ำ เดือดสินทวง เดี๋ยวก็มาขามาขาผู้ขาสีเสียดมาสมมาปา ถ้ามันยากมันซ่าหลายเท่าไอ้นี้ก็ตายซะแม่เป็นภาระให้ลูกให้หลาน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปซะบ่อยนะ โคตรมาพ่อ ไปเมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อไปว่าเมื่อ
ລູກແມ່
คือว่าอยากมาสร้างมันอย่างเงี้ย เอิ้นเอิ้นเข้าไปอยู่ใกล้ๆถึงกับเอิ้น
กาแม่ตายสตี
ข้าไม่ข้าข้าเด้อฮะข้ากูเลยฮะ
โดย
ว้าย
กาแม่ตายสตีโดยว่าที่เอ้ยเพียงแม่
โอ้ เมื่อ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 แม่เมื่อ อีเดือนตื่นมาพอตายแท้ๆแล้วเนี่ยเขาโหเจ้ามากนะ
ลูกแม่เอ้ยคันว่าตายย้อนเจ้ามาลาแก้วมา
บอกอยากบอกซ่าที่แม่ก็ได้ผู้เฒ่าคือบอกอยากบอกอึงแข็ง
แม่ดีนะแม่ได้เลี้ยงเจ้าเต้น้อยตีนกาจีป้ากระเพราลูกเด้อ
อืมเลี้ยงแต่น้อยเสี่ยงกะจีปากกระเพรา ทั่วคนคุณที่เผาอยู่นี่ฮะ
ลูกแม่เอ้ยแม่บอกเอ้ยมือตกต่อยตีเจ้าพ่อ
ฮะ แม่บ่เคยตบคอยในสิตบเจ้ามันนี่ตีมันสิใช่เอามันนี่ฉันบอกเมื่อ ว่า
และเอ้ยยามกินแม่กับปอนยามเมื่อนอน
แม่
แม่ก็
แม่
แม่ก็
แม่เราอยู่นี่แม่อ้างบุญอ้างคุณต้องบุญต้องคุณที ถ้าเจ้าบ่อยากเลี้ยงข่อยเจ้าก็บอกกี่เท่ายันปากข่อยตายแต่แต่น้อยผมแม่เลี้ยงข่อยหยังเลี้ยงข่อยหยังฮะ ว้าย
ลูกแม่
เดี๋ยวข่อยเจ้าผมยัง
เอ้ยอยากเที่ยวเลือดนี้เบกันหามาล้อสู่ลูกหน่อยกันกินเลยคู่สู่เร็วใจแม่ที่ขาดสิ้น
ตายสายแม่
โอ้ยใจแม่ที่ขาดสิ้นลูกพาแม่คือมาแค่
ทานนี้ก็ได้ เจ้าฟังภาษาลาวว่าเข้าใจสิเสียข่อยว่าภาษาเยอรมันบ่แม่ ฮะไอ้ที่เข้าใจนี่ข่อยยังว่าเมื่อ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  สารเอือว่าเมื่อใส่อยู่บ่
ลูกแม่ เอ้ยแม่ขอลา แม่สั่งลาก่อนเล
เออเมื่อ
ย
บ่ต้องมาสั่งมาละหรอก แง่ห้าหลาย
แล้วก็อยู่ดีดื้อหน่อย บัวที่เอ้ยแม่เอิญ
ยังดีบ่ดี ไปเมื่อ เรียกว่าขอย้ำอีกเด้อนับแต่วันนี้วินาทีต่อไป ค่อยกับเจ้าตัดขาดมาแม่เอาลูกกัน
ลูก
บ่ต้องเมื่อ คอยสิบ่ถือว่าเจ้าเป็นแม่
เจ้าอย่าสิบอกเลยล่ะลูก
เจ้าบ่ต้องมาทวงบุญทวงคุณกับข่อยเด้อ เจ้าไปเลี้ยงข่อยเจ้าเลี้ยงไหม
ลูกแม่
คันข่อยตายก็จะเสียมาหาข่อยอย่ามาเผาทิ้ง
ลูกแม่ แม่ที่ขอสั่งเจ้าไว้ แม่
สั่งหยัง
ขอสั่งลูกไว้
สั่งมา
ลูกตาคอย
พอสั่งฟ้าเมื่อ
ละกันแม่กลับคืนบ้านเดือนตาแม่ขอสั่ง แม่ขอ
สั่งล่าเสียล่าไปตายบ่แม่ ฮะ
ลูกแม่เอ้ยฉันไม่ตายอดให้ลูกคอยหน่อยคืนบ้านหลังเก่า
เสียก็ขึ้นบ้าน ท่านจะตายก็ขึ้นบ้านก็สะท้อ ไอ้ก็ขึ้นกินฉี่บ่แม่
ให้ไปทำบุญสา ให้ลูกทำไปบุญสา ละมาลาจุงแม่เลิกเออ
ทำบุญสร้างพุ่นให้อีลาวดีผมไม่ได้ให้เจ้าสาวลาเจ้า
ลูกแม่เอ้ยความที่ลาความที่ปล่อยมาด่าเจ้ายังเสียหาย และใจบ่มีเวรโท และใจที่บ่มีเวรโท บัวสีเอ้ยลูกไอ้แม่
โอ้ยบาปบ่มีเวรดอกแม่
ลูกไอ้ แม่
บาปเวรไม่เป็นตนจังได มันบ่ได้ขี้ซากสูบยามากหรอก
ลูกแม่เอ้ยหัวอกกูเป็นแม่ หลานตาม
ไปเมื่อ
ลูกเอ้ยหลานตาม แม่
แล้วแต่วันนี้ต่อไปเจ้าบ่ต้องมานั่งข่อยเด้อบ่ต้องให้ผู้ใดหน้าไหนมานั่งข่อย
ลูกเอ้ย แม่
โอ้ เปิดเพื่อนเปิดซากมันน้ำตา
ลูกแม่ ลูกแม่
ไป
หัวเสีย ถ้ ว่าสานามีจริง แม่ลูกที่รักที่พ่อแม่แม่ก็ยังรักลูกเสมอ ถ้าว่าแม่ตายแล้ว ขอให้ลูกกลับเมืองบ้านเมื่อ ทำบุญนะแม่เลยจูงแม่เข้าป่านะลูกเลยเจ้าจะซื้อมาไม่ทันนี่กลับไปบวชแม่ สามีเจ้าคือแม่คือที่พบกันเลยเท่านี้
ไปเมื่อแม่จะเบาหลาย
แม่ขอลาก่อน
ผมเอาลมณ์ดีนี่
ลาลาลูก
เชิญ เรื่องมันต้องคิดว่าข่อยจะกลับไปหาเจ้าเด้อ เจ้าเจ้าเองคือกันบ่ต้องให้ผู้ใดหน้าไหนก็นำข่อย ข่อยยุบพี่เขามีความสุขสนุกสบายกับเมียข่อยแล้ว
แม่ขอลาก่อนลูก
โคตรโพ่อีแม่ก็ได้ สิบ่รับหาที่แตกอีสังเดียวนี่ เท่าละกะยาภาระให้ลูกให้หลาน อารมณ์เสียตั้งแต่เช้าเต้นเลยพี่น้องอีสั่งต่างๆสร้าง เมื่อนี้ตัดสินใจสิไปหากินเหล้ากินเบียร์ น้ำหาดน้อยหาดใหญ่คนนั้นพี่น้องอารมณ์เสียก็อีแม่กับพ่อพอ